โดยก่อนวันงานคณะครูนำโดยนางวงเดือนคงศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะพิกุลได้นำนักเรียนไปกราบเรียนเจ้าอาวาสวัดเกาะพิกุลเพื่อจะเข้ามาเตรียมงานทอดกฐิน ทั้งการทำความสะอาดสถานที่ เตรียมเก้าอี้ และดูสถานที่เดินขบวนเป็นต้น ส่วนในวันทอดกฐิน นักเรียนก็ได้ตั้งขบวนกฐิน เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ก่อนที่จะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า และนั่งสมาธิรวมใจก่อนสร้างบุญใหญ่ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีเด็กชายปัญญพัฒน์เหล่าโชติเป็นประธานนำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินแบบไม่ดูบท ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าไตรจีวร และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ อบอุ่น และปลาบปลื้มปิติในบุญค่ะ ในส่วนของชาวบ้านในชุมชน ต่างก็รู้สึกดีใจที่เห็นนักเรียนมารวมใจ จัดงานทอดกฐินณวัดเกาะพิกุลในปีนี้ ซึ่งจัดงานบุญออกมาด้วยความเรียบร้อย เป็นระเบียบ และน่าชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ